สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Eyes of Fortune นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำนายดวงค่ะ สำหรับชาวราศีเมษนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้นะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะก็จะทำนายในเรื่องของการงาน การเงินและความรักนะคะ ตามลำดับเนาะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มการดูดวงนะคะ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Eyes of Fortune ด้วยแล้วกันนะคะ ซึ่งการดูดวงนะคะก็จะแบ่งเป็นการงานการเงินและความรักตามลำดับเลยนะคะ หากท่านอยากดูเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ สามารถกดไปที่คำอธิบายใต้คลิปได้นะคะ ก็จะมีลิงก์ในช่วงเวลาที่ท่านสนใจนะคะ ก็สามารถกดเข้าไปได้เลย นอกเหนือจากนั้นค่ะวิดีโอนะคะได้ทำเป็นในรูปแบบ HD 1080 แล้วก็ภาพเสียงคมชัดนะคะ ถ้าท่านอยากได้อรรถรสสามารถกดไปที่ความคมชัดสูงสุดได้เลยค่ะ เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มในเรื่องของการงานกันก่อนเลยนะคะ สำหรับในเรื่องการงานของชาวราศีเมษนะคะ มองว่าในช่วงนี้การงานค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะ ไอรู้สึกว่าในช่วงนี้ถ้าใครที่ทำงานอยู่ในสถานที่ที่เป็นองค์กรนะคะ หรือว่าทำงานกับผู้อื่นนะคะ ที่มันมีการปฏิสัมพันธ์กันเนี่ย มองว่าช่วงนี้ค่ะจะเป็นช่วงที่คุณรู้สึกว่าคุณเนื้อหอมเป็นพิเศษนะ จะมีคนให้ความช่วยเหลือ จะมีคนให้ความสนใจ แล้วก็คุณค่อนข้างที่จะโดดเด่นในเรื่องของการงานนะคะ ใครที่เหมือนเมื่อก่อนไม่เคยได้รับโปรเจกต์งานดีๆ หรือว่าการงานที่ทำไม่เคยได้รับคำชื่นชมไอมองว่า ในเดือนกันยายนนี้ค่ะจะมีคนเห็น ความสามารถของเราเห็นความสำคัญของเรา แล้วก็ให้ความช่วยเหลือเราเกื้อกูลเรามากขึ้นในสถานที่ทำงานนะคะ ส่วนใครที่ทำงานเป็นพ่อค้าแม่ขายไอก็มองว่าในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่สินค้าของคุณค่อนข้างที่จะมีความโดดเด่นแล้วก็ติดตลาดมากกว่าที่ผ่านมาเยอะเลยอะค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ในเรื่องของการงานมองว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น แล้วก็จะมีบุคคลต่างๆมากมายเลยที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของการงานของคุณค่ะ มองว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมี passion ในตัวเองอยู่แล้ว แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีการวางแผน แล้วก็มองอนาคตตัวเองในการไกลมากๆนะคะ ในเรื่องการงานก็เช่นกัน ไอมองว่า คุณอาจจะมีการวางแผนหรือว่ามีโปรเจกต์ใหม่ๆที่มันอาจจะเกิดขึ้นในเดือนกันยายนนี้นะคะโดยความช่วยเหลือของสุภาพสตรีนะคะที่อาจจะได้เจอกันนะคะในเดือนกันยายนหรือว่าคนคนนี้เคยเจอกันมาแล้วซึ่งเขาอาจจะนำไอเดียใหม่ๆงานใหม่ๆเข้ามาทำให้คุณได้ลองเริ่มอาชีพใหม่ๆมากยิ่งขึ้นนะคะ ในเดือนกันยายนนะคะจะเป็นเดือนของการที่คุณค่อนข้างที่จะมีความสุขกับการที่ได้ทำงานแบบคนเดียวไม่ต้องมีใครมายุ่งค่อนข้างที่จะ enjoy กับ งานที่ตัวเองทำแล้วก็รู้สึกว่ามีทัศนคติที่บวกขึ้นกับเรื่องงานที่ตัวเองเป็นอยู่นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นในแง่ของความรู้สึกของชาวราศีเมษในเรื่องงานมันอาจจะมีบางช่วงบ้างเหมือนกันนะคะในเดือนกันยายนที่รู้สึกว่ามันดาวหรือว่ารู้สึกว่าการงานของคุณที่ทำอยู่มันไม่มีความก้าวหน้าไปไหนแต่ในที่นี้ไอรู้สึกว่าถ้าคุณเนี่ย รอไปสักพักมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็อาจจะมีคนให้ความช่วยเหลือแล้วก็เกื้อกูลมากยิ่งขึ้นมองว่าการงานที่มันจะเกิดขึ้นในเดือนกันยายนจะเป็นการงานที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุข เหมือนกับว่าถ้าคนที่เหมือนเป็นความหวังของครอบครัวเนาะในเดือนกันยายนนี้คุณอาจจะได้ทำอะไรบางอย่างอาจจะมีโปรเจกต์อะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าครอบครัวภูมิใจในตัวคุณมากยิ่งขึ้นหรือว่ามีความอบอุ่นเกิดขึ้นในครอบครัวมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับตัวงานเองในเดือนกันยายนนี้ถ้าถามว่าหนักไหมมองว่าการงานมันก็หนักอยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่าใดๆแล้วคือคุณเป็นคนที่สู้งานอยู่แล้วแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความสามารถดังนั้นการงานส่วนมากมันเลยมาตกอยู่ที่คุณซะส่วนใหญ่การเฉลี่ยงานหรือว่าการเกลี่ยงานบ้างก็อาจจะเป็น แนวทางแก้ไขที่ดีนะคะ นอกเหนือจากนั้นก็เหมือนกับที่กล่าวไปอะค่ะว่าจะมีคนที่เข้ามาให้ความช่วยเหลือมายื่นมือนะคะช่วยไกล่เกลี่ยงานแล้วก็ทำให้การงานประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นหรือแม้แต่กระทั่ง เข้ามาเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงการงานคุณในบางอย่างนะคะที่ทำให้การเปลี่ยนแปลงนี้มันดียิ่งขึ้นแล้วก็การงานคุณก็จะประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะคะในส่วนของเรื่องที่ควรระวังมองว่า ในราศีเมษไม่ได้มีอะไรที่ต้องระวังเป็นพิเศษในเรื่องของการงานนะคะไพ่ค่อนข้างที่จะดีอาจจะมีจุดบางจุดที่มันต้องแก้ไขอาจจะเป็นแค่ความรู้สึกของคุณเท่านั้นที่บางทีมันเหมือนกับว่ามันหมด passion ลงไปอะค่ะไม่ได้ รู้สึกกระตือรือร้นในเรื่องของการงานเท่าไหร่ซึ่งมันอาจจะเป็นแค่บางช่วงบางตอนเท่านั้นแต่มองว่าโดยรวมแล้วการงานจะถูกขับเคลื่อนไปด้วย passion แล้วก็พลังงานของคุณที่มีแล้วก็คนที่คอย support แล้วก็สนับสนุนคุณอยู่อะค่ะมันจะเป็นช่วงของการ shining ของคุณแล้วก็มีคนเห็นความสามารถของคุณมากยิ่งขึ้นในเดือนกันยายนนี้นะคะโดยรวมมองว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะสำหรับชาวราศีเมษนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการเงินกันต่อเลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับในด้านของการเงินของชาว ราศีเมษนะคะ มองว่าการเงินช่วงนี้จะเป็นช่วงมือขึ้นค่ะในเดือนกันยายนทำมาค้าขึ้นค่ะ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ แล้วก็ค่อนข้างรู้สึกว่าการงานมันไม่ได้เครียดเหมือนเดิมอะมันรู้สึกผ่อนคลาย มันรู้สึกรีแลกซ์มากยิ่งขึ้นนะคะ ในเรื่องของการงานไอรู้สึกว่าตัวงานจะทำให้การเงินของคุณอะดีมากยิ่งขึ้น ทุกอย่างมันโฟลว์มากยิ่งขึ้น มีโอกาสที่จะถูกรางวัลด้วยนะคะ ในเดือนกันยายนคุณอาจจะได้รับพลังดีๆเนาะพลังงานดีๆอะค่ะจากตัวคุณเองแล้วก็คนรอบข้างด้วย มันเลยทำให้คุณอะค่อนข้างที่จะมีพลังขับเคลื่อนตัวเองสูง ฉะนั้นพอมันส่งผลในด้านการงานนะคะ พลังงานนั้นนะคะ มันเลยทำให้การเงินนะคะ มีความมั่งคั่งมากยิ่งขึ้น มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีเสถียรภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณอาจจะได้ของขวัญหรือว่าอาจจะได้ของบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นเซอร์ไพรส์ซึ่งมันจะเป็นของที่ค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะคะ ในด้านของการเงินนอกเหนือจากนั้นก็คืออาจจะมีคนเอ็นดู ให้ความช่วยเหลือแล้วก็หยิบยื่นเงินให้ด้วยความเสน่หานะคะ โดยเฉพาะสุภาพบุรุษนะคะที่ ค่อนข้างที่จะมียศมีตำแหน่งก็ค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลแล้วก็บทบาทมากๆในเรื่องของการเงินของคุณในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ ส่วนเรื่องที่ต้องระวังจริงๆ มองว่าในด้านของการเงิน คือเหมือนที่กล่าวไปแล้วว่าเดือนกันยายน คุณอาจจะมีสภาพคล่องทางด้านการเงินค่อนข้างที่จะดีขึ้นมากๆ ฉะนั้นอาจจะเป็นไปได้ว่ามีคนที่จะมาหยิบยืม ขอความช่วยเหลือนะคะ ซึ่งชาวราศีเมษก็คือเป็นคนที่ใจแข็งมาก แต่ว่าในใจลึกๆก็คือใจดีซะเหลือเกินนะคะ การที่คุณให้ยืมไป บางทีอาจจะต้องเตรียมใจว่าบางทีมันอาจจะไม่ได้กลับคืนมานะคะ ถ้าสมมติว่าคุณรู้สึกว่าโอเคมันเป็นเงินที่ไม่ได้เป็นก้อนที่ใหญ่ แล้วก็เขาเป็นคนที่อยู่เคียงข้างคุณตลอด ก็โอเคไม่ได้มีปัญหา แต่คิดว่าโอกาสอะสูงมากๆที่จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือ ซึ่งมันจะเป็นการช่วยเหลือที่อาจจะไม่ได้สิ่งไหนกลับคืนมาเลยนะคะ ช่วงนี้เหมือนในเรื่องของการเงินของชาวราศีเมษอะค่ะ มันจะเป็นช่วงของการขับเคลื่อนด้วยพลังงานเหมือนที่ได้กล่าวไป คือมันจะไม่มีการพักเบรกอะไรเลย ดังนั้นน่ะมันจะเป็นในรูปแบบของการที่คุณเหนื่อยมากๆในเรื่องของการงาน แต่ว่ามันจะตามมาด้วยลาภผลกำไรที่ค่อนข้างที่จะโอเค แล้วก็รู้สึก เป็นที่น่าพอใจมากๆสำหรับชาวราศีเมษนะคะ ในดวงของการเสียเงินสำหรับชาวราศีเมษมองว่าไม่ได้มีเกณฑ์ที่จะเสียเงินกับเรื่องไหน แล้วก็การเงินค่อนข้างที่จะอุดรอยรั่วของตัวเองได้ดีทีเดียวนะคะ ในเดือนกันยายน จะมีสภาพคล่องมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีการหมุนเวียนการเงินมากยิ่งขึ้น นอกเหนือจากนั้นน่ะไอมองว่าคุณอาจจะได้รับเงินจากแหล่งการเงินที่ มันอาจจะมีเข้ามาโดยไม่ได้เป็นปกติอะค่ะ เหมือนกับว่าการเงินนั้นน่ะอาจจะเข้ามาโดยเซอร์ไพรส์ แล้วก็ทำให้คุณมีสภาพคล่อง แล้วก็ใช้เงินได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ มองว่าในเดือนกันยายนการเงินของชาวราศีเมษไม่ได้มีปัญหาค่ะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของความรักกันบ้างค่ะ สำหรับในเรื่องของความรักของชาวราศีเมษนะคะ มองว่าฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอจริงๆอะนะคะ เพราะว่าเหมือนกับว่า ชาวราศีเมษบางกลุ่มอาจจะเจอความรักที่หนักหน่วงมาจริงๆในช่วงที่ผ่านมา หรือว่าค่อนข้างมีความตึงเครียดในเรื่องของความรัก อาจจะมีการเลิกรา อาจจะมี การจับได้ว่าแฟนมีคนอื่น หรือว่ามีปัญหาในชีวิตคู่นะคะ ซึ่งเหตุการณ์เหล่านั้นนะคะ มันเป็นการจบลงโดยการตัดสินใจด้วยเหตุและผลของคุณแล้วจริงๆ หลังจากนี้ไปตั้งแต่เดือนกันยายนจะเป็นเดือนของการเริ่มต้นใหม่ค่ะ แล้วก็เป็นเดือนของการเริ่มใช้ชีวิตในรูปแบบใหม่ มีคนเข้ามามากยิ่งขึ้น แล้วก็คุณจะโฟกัสที่ตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ นอกเหนือจากนั้นก็คือการที่คุณโฟกัสกับตัวเองมากพอ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเพิ่มพลังให้กับตัวเองมากพอนะคะ ในความคิดที่เป็นในเชิงบวกทัศนคติที่ดี ทำให้มีโอกาสที่จะมีคนดีๆเข้ามาค่ะ ดังนั้นใครที่โสดอยู่นะคะ ในเดือน กันยายนที่จะถึงนี้มองว่าจะมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามา ทำความรู้จักนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมี ความมั่นคงทางด้านการงานที่ดีทีเดียวนะคะ ซึ่งสายงานที่อาจจะเกี่ยวข้องก็จะเป็นสายงานเกี่ยวกับข้าราชการนะคะ รักษาดินแดนนะคะ ทหารตำรวจนะคะ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นเจ้าของธุรกิจได้ด้วยนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีสถานะทางการเงินที่ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะคะ บางอย่างมันจะเป็นการจบลงค่ะ แล้วบางอย่างจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่จะเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีเมษเป็นเดือนของการเริ่มต้นใหม่ในหลายๆแง่มุมของชาวราศีเมษเลยนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินและความรักค่อนข้างที่จะโดดเด่นเลยทีเดียว จะมีการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นค่ะ มันอาจจะเป็นช่วงที่เจ็บหนักในบางครั้งบางคราวเนาะสำหรับชาวราศีเมษนะคะ เหมือนกับเป็นแบบทดสอบที่หนักหน่วงซะเหลือเกินในช่วงเดือนที่ผ่านๆมาในเดือนกันยายนนี้ค่ะ มันก็จะเป็นเดือนที่ทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย หายใจคล่องมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรือความรักที่ได้พูดไปแล้ว สำหรับคนที่มีคู่นะคะ ในเรื่องของความรัก ไอมองว่าจะเป็นในช่วงเวลาของการปรับความเข้าใจกันค่ะ แล้วก็ อาจจะเป็นช่วงเวลาของการให้ของขวัญดูแลใจกัน แต่สิ่งที่จะต้องระวังก็คือคำพูดนะคะ อย่างเช่นถ้าคนมีคู่อยู่คำพูดต้องระวังเรื่องการกระทบกระทั่งกัน อาจจะมีเรื่องบาดหมางกันได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมองว่าก็จะมีการปรึกษาหารือหรือว่ามีการลงทุนร่วมกันทำอะไรสักอย่าง มีโปรเจกต์ที่อยากจะทำคู่กับคนรัก ถ้าใครที่อยู่ใน relationship ที่มันไม่ดีนะคะ มันก็อาจจะถึงจุดจบ ของความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วก็จะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีมากยิ่งขึ้น แต่ว่าใครที่พร้อมที่จะปรับปรุงความรักให้มันดีมากยิ่งขึ้น ไอมองว่าเดือนกันยายนนี้จะเป็นเดือนของการที่คนทั้งคู่ได้ทำงานร่วมกัน แล้วก็สานความสัมพันธ์ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นและรักกันมากยิ่งขึ้นค่ะ คุณอาจจะมีความหวาน มีโมเมนต์ที่พากันออกไปเที่ยว มีโมเมนต์ที่จะพากันออกไปพักผ่อนนะคะ ทำให้ความสัมพันธ์มันดู น่ารักมากยิ่งขึ้น แล้วก็มุ้งมิ้งมากยิ่งขึ้นจริงๆเลยนะคะสำหรับชาวราศีเมษ ยังไงก็ขอให้ชาวราศีเมษนะคะ มีความสุขในเดือนกันยายนนี้ค่ะ แล้วก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ